กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผม บ้านสมพรรัตน์นะครับผม ตำบลหนองสโหน อำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับผม บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 ฮอนกฮูกตาโต บั้งที่ 3 ฟ้าหลังฝน บั้งที่ 4 เขยวังหิน บั้งที่ 5 สอแทรกเตอร์ 6 ท้าวผาแดง 7 นครเสาเหล่า 8 วุฒิชัยเบิกฟ้า 9 สอสายใจ 10 ลูกชายผู้น้อย 11 สอตะวันรุ่ง 12 พยัคฆ์ทอร์นาโด 13 นครสามนานะครับ 14 เทพปาก 99 15 อานุภาพนะครับ 16 แสงโสม สอแสงโสมนะครับ 17 ปิดท้ายด้วยมหาโหด ทอ 8 นะครับ บั้งไฟล้านนั่นเองนะครับผม มีบั้งไฟล้านให้เบิ่งนำนะครับ 16 บั้ง 17 บั้งกับบั้งไฟล้านนะครับ ตุลาการโดยทีมงานเรดาร์ตุ๊ตุ๊ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผม มีค่าบักเงาะ 100 เพียงๆ นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม มื้อวันที่ 21 นะครับ จุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจอ้ายเรดาร์ตุ๊ตุ๊นะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ เป็นมัดเดาลุงหลอด เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนครับ มีแอดเทวดา ฟ้าหลังฝน แล้วก็เขยวังหินครับ สอแทรกเตอร์ แล้วก็นครเสาเหล่านะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ